ตอนที่120แง่งแง่งแง่งกำลังวาดภาพสวยเหมือนกันนี่เราอ่ะ ว่าแต่เจ้ากำลังจะสื่อถึงอะไรกัน แง่งแง้มแง้ม แฮะแฮะ จะบอกนะว่านี่คือเรื่องราวที่อยู่ในความทรงจำเจ้างั้นเหรอ พยักหน้า หรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อความทรงจำทั้งหมดของเผ่าพันธุ์เจ้า คืดคืดคืด ขาถูพื้น แง่งแง่ง กำลังล้อมนกศักดิ์สิทธิ์อยู่ คืดคืดคืดขาถูพื้น สัตว์ศักดิ์สิทธิ์กำลังถูกกลืนกิน ไม่น่าเชื่อแม้แต่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่สามารถต้านทานได้ พลังน่ากลัวอะไรเช่นนี้ ยังมีเรื่องราวลึกลับ ที่ข้ายังไม่รู้อีกมากมายหรือนี่ ฮึบ มันของข้าไม่สามารถทำให้มันเคลื่อนไหวได้สักนิดเลยงั้นเหรอ ท่านอาจารย์เราลองไปหาคนมาเพิ่มดีไหม ฮ่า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  ถ้าไม่สามารถทำมันคนเดียวได้ก็ต้องใช้คนจำนวนมากในการมาทดสอบสิ่งนี้ไปกันเถอะ รับทราบ เสาหินนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงมาตั้งอยู่ที่นี่ แง่งแง่งแง่ ถ้างั้น เฮ้อ ตุบ มันกำลังดูดซับพลังงานข้าเข้าไป ก็จบไปแล้วนะครับตอนที่ 120 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย